สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆนะครับว่า เฮ้ยทำไมวะทำไม ติ๊กอะ เมื่อก่อนมันก็หน้าคล้ำหน้าไม่มีความขาวมันบนในหน้าเลยอะ แต่ทำไมเดี๋ยวนี้โอเคใช่ก็ถามว่าขาวไหมก็ไม่ได้ขาวอะไรมากนะแต่เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันแบบ มันดูใสอะมันดูน่ามองกว่าเมื่อก่อนนะครับ นี่คือผมมีเคล็ดลับก็คือนี่ฮะตัวนี้เลย Jhama Serum นะครับผม Jhama Serum เนี่ยช่วยหนังหน้าผมได้เยอะมาก เมื่อก่อนผมหน้าปวกมากเมื่ออย่างน้องเลขา พี่ติ๊กเมื่อก่อนพี่ติ๊กหน้าเหี้ยมมาก แต่ทำไมตรงนี้พี่โอเคขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากอ่ะผมก็เลยบอก ก็เนี่ยแหละน้องก็จามาเนี่ยแหละช่วยพี่ใช่ไหมชีวิต ถามว่าเมื่อก่อนโอ้โห ไม่กล้าถ่ายรูปเลยอันนี้นี่นะโอ้โหถ่ายรูปแบบสบายๆมากเลยอ่ะ ยังไงผมลองอยากให้เพื่อนๆน่ะลองไปหาใช้ดู ผมก็ไม่ได้ ผมก็ถามว่าผมพูดจากใจนะ ตัวเนี้ย ขนาดเพื่อนผมเองอ่ะที่ทำงานกลางแดดเยอะ เขายังแบบว่าเฮ้ยติ๊กหาให้กูหน่อยสิบอกเนี่ยผมก็เลยแนะนำตัวนี้ให้ เนี่ย ทุกวันนี้เขาก็โอเคนะหน้าเขาก็ดูดีขึ้นนะดูนุ่มขึ้นอะไรเงี้ยมีความใสขึ้นขาวขึ้นอะไรเงี้ย ตัวจามาเนี่ยผู้ชายก็ใช้ได้นะผู้หญิงก็ใช้ดีลอง ผมว่าเพื่อนๆนะลองไปหาใช้ดูนะ เราจะรู้ว่าเฮ้ยเซรั่มตัวนี้แม่งสุดยอดอ่ะ เราจะรู้ว่าขาวสุดใน3โลกเป็นยังไง3โลกนี่คืออะไรโลกนี้โลกหน้าโลกนู้นเลยนะจริง ขาวยันโลกหน้าอ่ะดีกว่าลองไปหาใช้ดูนะ ผม confirm จริง Jhama Serum นะสเต็มเซลล์